ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีมีความสุข เคล็ดลับก็คือว่าเราจะต้องรู้สึกขอบคุณซาบซึ้ง แล้วก็ปิติยินดีทำความดีตอบแทนคนที่มีพระคุณกับเรา คนที่มีพระคุณกับเราอะค่ะ ไม่ใช่แค่พ่อแม่ของเราญาติพี่น้องหรือครอบครัวของเรา ผู้ที่มีพระคุณของเราอะยังรวมไปถึงแผ่นดินนี้ที่บรรพบุรุษของเราอะค่ะ เสียสละเลือดเนื้อเพื่อให้ลูกหลานของคนไทยอะได้มีบ้านเมืองที่ได้นอนอย่างสุขสบาย พระนเรศวรได้ประกาศอิสรภาพให้กับคนไทยของเรา เราอะค่ะจะต้องมีความรักอย่างซาบซึ้งเลย หลายคนมักจะถามครูอ้อยว่าเราจะทำความดีไปทำไม เราจะซาบซึ้งใจรักแผ่นดินมันมีความสำคัญอย่างไร มันมีความสำคัญมากในทุกระดับของจิตวิญญาณและชีวิตของเราเลยค่ะ ยิ่งเราซาบซึ้งกับพระคุณของแผ่นดินของเรามากแค่ไหนนะคะ โชคดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆก็จะยิ่งปรากฏเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นนะคะเราซาบซึ้งขอบคุณเลยว่าเราโชคดีมากที่เกิดมาในประเทศไทย มีพระเจ้าอยู่หัวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของประชาชน ยิ่งเรามองเห็นความรักที่แท้จริงที่พระเจ้าอยู่หัวให้กับประชาชนคนไทยมากแค่ไหนก็ตามอะค่ะ เราก็จะยิ่งมองเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิตของเรามากแค่นั้น เห็นความดีงามของพ่อแม่ เห็นความดีงามของสิ่งดีๆ แล้วก็ลงมือทำชีวิตตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าหากคนคนหนึ่งอะไม่มีความสามารถที่จะมองเห็นรักแท้ในชีวิตตัวเองได้ เขาก็จะไม่มีความสามารถที่จะเห็นสิ่งดีๆ โอกาสดีๆในชีวิตได้ มีคนจำนวนมากบอกว่าทำไมเราอะถึงไม่มีความสุข ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเหตุผลนะคะ หัวใจอันนึงที่เราจะต้องเริ่มจากตัวเองก็คือมีความสามารถในการเห็นความสุข เห็นโอกาส เห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่รอบตัวเรา การที่คนคนหนึ่งจะสามารถเห็นความสุข เห็นโอกาสสิ่งดีๆที่มีอยู่รอบตัวเราได้อะ เราจะต้องมีความสามารถในการเห็นความรักที่แท้จริงที่มีอยู่รอบตัวเราเช่นเดียวกัน ตั้งแต่พ่อแม่ของเรา พระมหากษัตริย์ของเรา พระมหากษัตริย์ของเราอะค่ะ เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะไม่มีประเทศใดเสมอเหมือน สมเด็จพระสังฆราชอะค่ะ ได้เคยตรัสเอาไว้ว่า ชีวิตนี้ของเราน้อยนักแต่สำคัญนัก เราจะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ ขึ้นสูงหรือลงไปต่ำก็ได้ วันนี้เรามีตัวอย่างที่ดีที่สุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงเสียสละชีวิตของพระองค์ท่าน เพื่อให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้น ครูอ้อยอยากชวนเชิญพวกเราทุกคนนะคะ ว่าทุกครั้งที่เราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่น ใจของเราจะรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือ และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ มาทำความดีงามตอบแทนพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันนะคะ